สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวที่จะเอาผักกูดเข้ามาล้างน้ำ ที่จะไปต้มแซ่บฟิตเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักกูด ที่ตีได้มาเนาะค่ะ ไปเก็บกับพ่อใหญ่เดี๋ยวซ้ำนี่นะคะพี่น้อง กระป๋องหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ตีเอามาล้างกับน้ำเย็นเด้อค่ะ ตีมักกินใส่นี่ค่ะ ตีก็เลยเก็บเอาเฉพาะใส่นี้มาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตีจะมาแซ่บฟิตนะคะ ก็เลยเอาใส่หน่อยมากค่ะ แต่แต่ความมักก็ค่ะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับตีมักใส่นี่ค่ะ ตีจะล้างจักสองน้ำค่ะ ล้างเอาอันนี้ออก เอา ขนเข้าออก ล้างซากขึ้นจังซี่ล่ะค่ะ ยามเราไปต้มแล้ว ไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างในเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองเนาะค่ะ แต่พี่น้องพอได้กินนะคะบ่ต้องบ่ต้องล้างน้ำเด้อค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยามเราจะกินเราค่อยเอามาล้างน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ายามเราได้ต้มเนาะ แต่ตัวนี้ติจะมาต้มแช่ฟรีซค่ะ ติจะติจะ มาล้างน้ำแล้วก็ต้มนอกน้ำเย็น เลยนะคะ เก็บไว้กินหน้าหนาวค่ะพี่น้อง ผักกูด อีกสองอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ก็บ่มีให้กินละค่ะ บ่มีให้เก็บแล้วเนาะ ยาวเร็วค่ะ มันยาวเร็ว ผักกูดชนิดนี้ บ่มีขนหลายค่ะ ล้างบ่ยากปานใด น้ำเย็น อันนี้ตีล้างน้ำเย็นเด้อค่ะ เดี๋ยวตีจะล้างอีกจักน้ำหนึ่งก็พอนะคะเนาะแล้วเราไปต้ม นะคะ กับพี่น้องตีต้มน้ำนะคะตีจะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือด แบบพุดๆนะคะเราจึงจะใส่ผักกูดลงไปเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำของตีเดือดแห้งแล้วนะคะเนาะตีจะผักกูดลงไปต้มเลยค่ะ ตีจะต้มค่ะว่า ต้มหานาทีแล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะพอพอแต่เราต้มเขา สีมันก็จะเปลี่ยนค่ะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าดอกอ่อนเขาจะบ่เละค่ะถ้าเกิดว่าดอกที่มัน มันบานแล้วมันเปิดแล้วมันจะเละ มันจะยุ่ยเนาะค่ะ ยามเราไปฟรีซเนาะ ตีก็เลยมักมักใส่นี่ค่ะ ค่ะตีเขาต้มไปหานาทีค่ะแล้วเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ตีปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วเนาะตีเอ่อตีต้มไปครบทั้งหมดห้านาทีแล้วนะคะสีเขาก็จะจืด ค่ะสีของเขานะคะเขาจะจืดนะคะเสียดลงเนาะ ห้านาทีก็ยังแข็งอยู่ค่ะเดี๋ยวตีจะนำเขาไปน็อก น็อกในน้ำเย็นจัดเนาะค่ะ แล้วเขาก็จะพักไว้แพ็คใส่ถุงนะคะเนาะ นี่แหละค่ะเหตุผลที่ตีมักใส่น้อยใส่ที่ว่า มันยังอ่อนอยู่ก็เพราะว่ายามเรามาต้มมันจะบ่เละค่ะ เหตุผลที่ต้องต้มห้านาทีหรือว่าแล้วแต่เนาะค่ะก็คือแบบบางคนก็อาจจะต้มสิบนาทีก็ได้ค่ะแต่ว่าเหตุผลที่เราต้องต้มก็คือแบบว่าในเอ่อ มันมันมีแบคทีเรียเนาะค่ะนอกจาก มูลสัตว์นะคะจากพวกขี้แกะขี้งัวนะคะที่เพิ่นเอาใส่เอ่อตามแบบ ตามสวนตามหยังจั่งซี้เนาะ เผื่อมันติดมาน่ะค่ะเราบ่รู้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะเหตุผลที่เราต้องต้องต้มเขาก่อนมาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เอฟ ซี เคยถามตีมาว่ากินสดได้บ่ตีก็บ่แนะนำอยากให้กินสดเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่รู้ว่า แบคทีเรียที่ในในในมูลสัตว์น่ะค่ะมันมีอิหยังแหน่เนาะ เพราะซุมนี้ค่ะมันเกิดจาก เหง้า เอ่อเขาหยังเกาะ เกิดจากเหง้าเกิดจากรากเนาะค่ะ นะคะ ถ้าให้ดีคือแบบต้มดีกว่าค่ะพี่น้อง ต้มก่อนนำให้กับข้าวกินจั่งซี้นะคะ ไป เดี๋ยวติขอไปน็อกน้ำเย็นก่อนนะคะเนาะ อันนี้เป็นน้ำเย็นเด้อค่ะ ในก๊อกนี่เป็นน้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งค่ะ ถ้าพอดีตีบ่มีน้ำแข็งเนาะ ตีก็เปิดน้ำจากน้ำก๊อกนี่นะคะ มันก็เย็นคือกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาหลังจากที่เราน็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ สีมันจะจืดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังจะกรอบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มันจะบ่เละค่ะ อืม นี่ค่ะ มันจะแข็งอยู่ค่ะ นี่ นี่ มันจะมีความรู้สึกแบบกรุบๆอยู่ค่ะ อืม หวาน อืม แซ่บค่ะ แล้วกินเปรี้ยวเลยยังแซ่บเลยพี่น้อง แล้วจะบรรจุใส่ตีจะมาบรรจุใส่แอนถุงนี่นะคะเนาะ ซิปล็อก แซ่บมัน หวาน กรอบ ของโปรดที่ละค่ะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งปีเก็บได้สองอาทิตย์ บ่ได้เก็บตลอดปีเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือการถนอมอาหารของเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงที่ นี่นะคะ ช่วงนี้เนาะ เก็บมารอบใดก็เฮ็ดกินหมดค่ะพี่น้อง บ่พอ บ่พอฟรีซค่ะ ว่าตีมักกินผักกูด เฮ็ดวิธีเดียวกันเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องจะเอาไปตำเนาะ เอามาลวกก่อนนะคะ ก่อนเราจะเอาไปตำเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังติลงคลิปตำให้เบิ่งค่ะ เพราะพี่น้องขอมาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเราขอมา เดี๋ยวติลงให้เบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็เราอาจจะเขียนชื่ออิหยังไปกันนะคะเนาะ ผักกูด ที่จริงบ่เขียนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรากินแค่ แค่ช่วงอันเนี้ย ถึงหน้า หน้าหนาวแค่นั้นแหละค่ะ ช่วงที่มันบ่มีเนาะ กินปีต่อปีค่ะพี่น้อง อันที่ปีที่กายที่ตีเก็บมา ตีกินหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตีก็เอามายำแหน่ เอามาแกงอ่อมแหน่นะคะ กินแบบปีต่อปีเลย แพ็ค คิดว่ารอบนึงใส่กับข้าวนะคะ ประมาณนี้เนาะ ที่จริงตีมีสูญญากาศอยู่ค่ะ แต่ว่าตีก็ บ่ใส่เนาะ เอาความสะดวก นี่ค่ะ มาพี่น้อง ถ้าใส่น้อยนะคะ จะได้ก็บ่เละค่ะ แต่ก็ตัวมัน มันเปิดแล้วมันจะเละเนาะค่ะเนาะ อืม เห็นบ่ ยังกรอบอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ แซ่บหวานคือเก่า อร่อย เว้าแล้วแหละ <laughs> เว้าก็เว้า แต่ว่าตีเอาอันนี้มาผัด ตีเอาผักอันกูดนี่มาผัด แซ่บกว่าผัดผักบุ้งอีกเด้อค่ะ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ ความชอบแต่ละคนไม่ ไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ต้มห้านาทีก็พอค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าต้มสิบนาทีมันจะเละ เดี๋ยวว่านะ สำหรับแบบว่า เขาสิเอามาแช่ฟรีซนะคะ มันจะเละเกินไปเนาะ ผู้ใดมา ก็กด กดมา ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้ทั้งหมดห้าถุง ห้าถุง เดี๋ยวตีก็ไปแช่ฟรีซนะคะเนาะ ไว้ทำอาหารเวลาที่มันบ่มีแล้วนะคะเนาะ อืม ค่ะพี่น้องคลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาฝากเทคนิคกันเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ ถ้ามักประมาณจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยใจกันนะคะเนาะคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ